กขคจ.เป็นโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน โดยการสนับสนุนเงินทุนระดับหมู่บ้าน มอบอำนาจ หน้าที่ ความรับผิดชอบ ให้ประชาชนในหมู่บ้าน ในการบริหารจัดการเงินทุน ให้หมุนเวียนในหมู่บ้านอย่างยั่งยืน โดยการสนับสนุนเงินทุนในการประกอบอาชีพแก่ครัวเรือน เป้าหมายหมู่บ้านละ 280,000 บาท โดยไม่มีดอกเบี้ย มีเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน เป็นผู้ส่งเสริม ตรวจสอบ และติดตามการดำเนินงานโครงการให้มีประสิทธิภาพ บ้านทุ่งพักหมู่ที่ 9 ตำบลทุ่งนุ้ย อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล สภาพของหมู่บ้านเป็นที่ราบลุ่ม หน้าดินตื้น เหมาะสมแก่การทำนาและพืชไร่ ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทางการเกษตร ได้แก่ ทำสวนผลไม้และสวนยางพารา รับจ้างกรีดยาง รับจ้างทั่วไป รายได้เฉลี่ย 34,945 บาทต่อคนต่อปี ครัวเรือนมีการออม 80% ของครัวเรือนทั้งหมด มีจำนวนประชากรทั้งสิ้น 932 คน จำนวนครัวเรือน 246 ครัวเรือน ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ 65% นับถือศาสนาอิสลาม 35% วิถีชีวิตของชุมชนบ้านทุ่งพักจะอยู่กันแบบเอื้ออาทร ช่วยเหลือซึ่งกันและกันแบบเครือญาติ กองทุนโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน กขคจ.บ้านทุ่งพัก หมู่ที่ 9 ตำบลทุ่งนุ้ย อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล ได้รับสนับสนุนงบประมาณจัดตั้งกองทุนโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน กขคจ.จากกรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย เมื่อปีพุทธศักราช 2543 เป็นเงินจำนวน 280,000 บาท โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นแหล่งเงินทุนในระดับหมู่บ้าน สำหรับให้ครัวเรือนเป้าหมายในการยืมเงินไปลงทุนประกอบอาชีพ หรือขยายกิจการในอาชีพของตน เพื่อสร้างรายได้สำหรับการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น
ในส่วนของการที่สมาชิกยืมไปประกอบอาชีพนะครับ เราจะพิจารณาตามที่เขานำเสนอโครงการมา เช่น โครงการ เลี้ยงแพะนะครับ แต่ละครัวเรือนนะครับก็จะให้ยืมเงินไปประมาณ 10,000 บาทบ้าง 8,000 บาทบ้าง เพื่อไปประกอบอาชีพในการเลี้ยงแพะ ในส่วนของการค้าขายก็จะให้ประมาณ 10,000 บาทนะครับ เพื่อที่จะไปซื้อของมาจำหน่ายต่อในร้านค้าของเขา และกำไรก็เอามาผ่อนเงินยืมให้กับกองทุนกขคจนะครับ โดยมีคณะกรรมการมารับผ่อนตรงนี้ทุกเดือนเวลาวันที่ 7 นะครับ ถ้าใครมีความสามารถที่จะผ่อนชำระได้ก็ให้ผ่อนได้ทุกเดือน ส่วนถ้าไม่มี ก็ให้มาชำระได้ปีละ1ครั้งก็ได้นะครับในส่วนนั้นส่วนมากจะเอาไปทำในโครงการของเขาก็คือจะไปปรับปรุงสวนยางพาราสวนปาล์มน้ำมันอะไรพวกนี้เพื่อที่จะให้มีรายได้เพิ่มขึ้นในสวนปาล์มของเขาในสวนยางพาราของเขานะครับซึ่งในส่วนนั้นก็ ทำมาแบบนี้โดยตลอดก็ชาวบ้านก็เห็นความสำคัญถึงเงินกองทุนกขคจ.ในส่วนนี้นะครับ
ครั้งแรกที่ไปยืมเงินกขคจนี้มานั้น เป็นเงิน 8,000 บาท ได้มาซื้อแม่แพะแม่เป็นแม่พันธุ์ตัวแรกก็เลี้ยงมาประมาณ 6 เดือน ได้ลูก2 ตัว แล้วก็ขายแพะ ขายลูกแพะนั่นแหละไปจ่ายเงินที่ยืมมาตอนนี้มีอยู่5-6 ตัวที่เป็นแม่พันธุ์ แล้วก็มีลูกแพะอยู่ประมาณ6 ตัวคิดว่าถ้าว่าโครงการก็จะให้เปิดให้ยืมต่อก็จะยืมต่อมาเพื่อซื้อพอพันธุ์ประมาณเงิน 10,000 บาทผมจะสามารถขยายและก็ให้มีแม่พันธุ์ได้เพิ่มมากขึ้น แต่อีกอย่างหนึ่งผมสามารถเลี้ยงชีพ มีเงิน ที่จะจ่ายในบ้านรวมทั้งสามารถ เอาไปจ่ายคืน เงินที่ยืมมาได้อีกส่วนหนึ่งก็คือ รายได้จะมาจากมูลขี้แพะ ทำปุ๋ยหมักเพื่อปลูกผักเพื่อลดค่าใช้จ่าย ตัวเองโดยแต่ว่าเดิมเนี่ยผมมีอาชีพเกษตรกร หลังจากนั้นเนี่ย พอมาได้เงินเนี่ยผมก็มาเลี้ยงแพะเป็นอาชีพเสริมตอนนี้ปัจจุบันเป็นอาชีพรอง ของตัวผมและก็บ้าน และก็ครอบครัว ทำให้ผมเนี่ยมี โอกาสที่จะส่งลูกเรียนและอื่นๆต่างๆซึ่งผมก็ต้องขอขอบคุณโครงการนี้ที่ให้โอกาสผม และก็ เป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะผู้ใหญ่บ้านและคณะกรรมการของหมู่บ้านที่ให้โอกาสผมครับ
พ้นได้ไปยืมเบี้ยของเขาก็จอมาจำนวน8,000เอามาต่อโยชน์ของในลานไงจากแต่ว่าพ้นมีทุนอยู่น้อยของในลานพ้นจะมีน้อยพอได้เบี้ยก้อนนี้มาพ้นจะได้ต่อยอดไปเยอะจากแต่ว่าพ้นมีของเหล็ก จะได้เป็นของหมาขึ้นจากที่เบี้ยเขาประมาณเดียวเขาก็จะให้มาทุนตรงนี้มาดอกเบี้ยมันไม่มีใช่ไหมก็โอเคมันก็ดีว่าแต่ว่าเรายืมดอกเบี้ยเข้ามาคือเราได้ต่อยอดได้เยอะแล้วก็ทุนที่เราให้เขาก็คือว่ามันก็หายขึ้นจากการที่ไม่มีดอกเบี้ยครึ่งนึงเราว่าเป็นกำไรได้ทำส่วนอื่นได้ใช่ไหมโอเคก็คือดีขึ้นค่ะเขาก็จะต้นทุนเราคือหายคือเราต้องเทียบดอกเบี้ยต้นทุนเราก็ดีว่าแต่เราต้องมายืมเบี้ยตรงอื่นมาใช่ไหมกำไรแต่ละเดือนเราก็โอเคว่าเราสามารถขึ้นให้เขาได้หายด้วยเพราะดอกเบี้ยเราไม่ต้องมีเราได้แต่กำไรอย่างเดียวแต่ก็ขึ้นแต่ละเดือนคือเรามีพ้นฉายได้ไม่ต้องเสียสิ้นปีพอสิ้นปีเราก็มีเก็บของเขาก็จะให้เขาปกติ
ก็ได้เข้าไปยืมเงินกขจกมา 8,000 บาท เอามาลงทุนเกี่ยวกับเครื่องมือ ซื้อเครื่องมือเพื่ออำนวยความสะดวก ในการทำงาน ก็ได้ต่อยอด ซื้ออุปกรณ์เกี่ยวกับการซ่อมรถ ก็ ซื้อมาแล้วก็มีผลกำไรเข้ากลับมา การที่เราได้มีเครื่องมืออุปกรณ์ใหม่ ๆ ก็มันเป็นการง่ายต่อการ ซ่อมเครื่องจักรอะไรแบบนี้ก็ช่วยทุ่นแรง ทุนลูกน้องอะไรไปก็ได้เยอะ พูดถึงประโยชน์ของโครงการก็คือหนึ่งเราไม่ต้อง ไปยืมตังค์นอกระบบที่มีดอกเบี้ยเยอะได้เงินทุนมาโดยไม่ต้อง มีการเร่งรัดให้คืน แล้วก็ไม่มีดอกเบี้ย พอถึงเวลาคืนกำหนดก็สามารถเก็บตังค์คืนได้ตามกำหนดที่เขากำหนดมา
ครับในส่วนของประเด็นที่เราประสบความสำเร็จจริง ๆ แล้วต้อง ยกให้ผู้ใหญ่บ้านชุดแรกนะครับ ซึ่ง ผู้ใหญ่พันขาวทองนะครับเขาจะให้ยืมเงินโครงการกขคจนี้ แล้วก็เก็บกลับอย่างถูกต้องมาโดยตลอดนะครับ ซึ่งทำให้ คณะกรรมการชุดหลังๆ ได้เห็นถึงความสำคัญตรงนี้นะครับเขาทำโดยที่ให้เขายืมครัวเรือนละ 20,000 บาท ไปประกอบอาชีพ สิ้นปีก็ส่งกลับหมดนะครับ โดยที่มีระเบียบบังคับที่ชัดเจนก็คือผู้ที่ยืมเงินกขคจไปให้คืนไม่หมดนะครับ ถ้าขาดสักคนก็จะไม่ให้คนอื่นยืม ซึ่งเขาจะไปตามกันเองในส่วนนั้นนะครับ นั่น พอถึงมาผมก็ต้องทำตามระเบียบกฎกติกาเดิมๆที่มีอยู่ เพื่อที่จะให้เงินนี้ มีอยู่ในชุมชนตลอดไปนะครับในส่วนนี้นะครับและอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เราประสบความสำเร็จนะครับหน่วยงานของพัฒนาชุมชนนะครับ ไม่ว่าอำเภอจังหวัดนะครับจะลงมาให้คำปรึกษานะครับกับทีมงานคณะกรรมการแต่ละชุด โดยตลอดให้คำปรึกษาให้คำแนะนำโดยเฉพาะในเรื่องของการนำเสนอโครงการ การ ให้กู้ยืมเงินนะครับจะแนะนำคณะกรรมการแต่ละชุดโดยตลอด หรือไม่ก็ให้คณะกรรมการกขคจแต่ละชุมชนไปอบรม เพื่อที่จะมาทำเงินยืมให้กับ สมาชิกกขคจของเรานะครับ
จากผลสำเร็จในการพัฒนาชุมชนบ้านทุ่งพัก เป็นหมู่บ้านที่มีการขับเคลื่อนการพัฒนา ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมตัดสินใจ ร่วมรับผิดชอบ มีเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน ให้การสนับสนุน ส่งเสริม ตรวจสอบ ติดตามการดำเนินงานแก้ไขปัญหาความยากจน จึงนำไปสู่ชุมชนน่าอยู่อย่างยั่งยืน